การออกแบบสวนให้ดูอังกฤษมากยิ่งขึ้นนะครับ ควรจะต้องมีอะไรบ้างนะครับสำหรับบ้านลูกค้าที่คลองหกนะครับ เราได้ใช้ซุ้มระแนงนะครับ แล้วก็มีซุ้มโค้งที่อยู่ฝั่งซ้ายมือเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ แต่ว่าก่อนหน้านั้นเราจะต้องทำซุ้มโค้งนะครับ แล้วก็มีกุหลาบเห็นไหมครับ ก็จะเพิ่มความเป็นยุโรปให้กับตัวบ้านมากยิ่งขึ้นนะครับ อันนี้เราก็มีตัวระแนงที่เราทำขึ้นมาเพื่อ support กุหลาบเนาะแล้วก็กุหลาบที่เราเลือกใช้ในครั้งนี้ก็จะเป็นกุหลาบเลื้อยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูซุ้มโค้งกันนะครับว่าเราใช้จัดวางยังไงให้ออกมาสวยนะครับแต่คราวนี้ตัวซุ้มโค้งแบบนี้นะครับ เรามีการจัดวางแบบ Pinterest นะครับก็คือเรามีรูปแบบสวนมี pattern มีกรอบนะครับผมคือตัวซุ้มโค้งเนี่ยที่เราใช้นะครับ อันนี้ความกว้างความสูงเนี่ยมันขึ้นอยู่กับแต่ละบ้าน ขึ้นอยู่กับความเหมาะสมแล้วกันเนาะอย่างของผมเนี่ยด้วยความที่บ้านลูกค้าเนี่ยมีพื้นที่ในการจัดสวนมากๆเลยนะเราก็เลือกใช้ตัวซุ้มโค้งเนี่ยที่มีความสูงอยู่ที่สองเมตรยี่สิบนะครับซึ่งกุหลาบเนี่ยสามารถเลื้อยขึ้นมาได้สบายๆเลยครับแล้วก็มีตัวระแนงที่เราทำขึ้นมาเพื่อที่จะ support กุหลาบแล้วก็จะเลื้อยขึ้นโค้งหรือว่าจะเกาะตรงกำแพงนะครับ อันนี้เราก็ทำมันขึ้นมานะครับการจัดสวน English Rose Cottage เนี่ยให้ดูเป็นอังกฤษมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็จะมีไม้ที่เข้ามาผสมผสานด้วยนะครับ ก็จะมีไม้ที่เป็นลักษณะสีม่วง สีฟ้า สีขาวนะครับ เข้ามาเพื่อเพิ่มความเป็นอังกฤษให้กับตัวสวนมากยิ่งขึ้นนะครับ